ชีวิตของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เป็นตัวอย่างของผู้ผ่านการอบรมบ่มเพาะและขัดเกลาตนเองด้วยการทำดีทั้งกาย วาจา ใจ เป็นการทำดีต่อชาติบ้านเมือง ต่อคนรอบข้างอย่างต่อเนื่อง ในระหว่างเวลาจากเด็กชายเปรมที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัด สู่ความเป็นพลเอกเปรมของสังคมไทย จึงมีบทเรียนชีวิตที่น่าศึกษามากมาย โดยเฉพาะวิธีคิดและค่านิยมที่สามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ เด็กชายเปรมเป็นบุตรคนที่ 6 ของรองอำมาตย์โทหลวงวินิตทันตกรรมและนางออด ทั้งสองท่านเป็นชาวนครศรีธรรมราช แต่ได้ย้ายมาอยู่สงขลา เนื่องจากรองอำมาตย์โทหลวงวินิตทันตกรรมได้รับแต่งตั้งเป็นพระธรรมรงค์หรือพัสดีเมืองสงขลา แม้ครอบครัวจะจากบ้านเกิดมานาน ลูกๆก็ยังเห็นความผูกพันเอื้ออาทรของพ่อและแม่ต่อชาวนครศรีธรรมราชด้วยกัน มีการไปมาหาสู่และช่วยเหลือต้อนรับ เมื่อชาวนครศรีธรรมราชแวะมาที่สงขลา แม้มิใช่ญาติแต่พ่อและแม่ก็ให้ลูกๆเรียกเป็นลุงป้าน้าอาด้วยความเคารพนับถือ ครอบครัวติณสูลานนท์มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เด็กชายเปรมใกล้ชิดพระพุทธศาสนานับแต่แรกเกิดก็ว่าได้ เนื่องจากบิดาได้ขอให้พระรัตนทัชมุนีศรีธรรมราช เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งชื่อให้ ทุกเช้าพ่อและแม่จะชวนลูกๆทำบุญตักบาตรเป็นประจำ ทุกวันพระก็จะพาลูกไปฟังเทศน์ที่วัด หากวันใดลูกๆมัวแต่วิ่งเล่นกันในวัด เมื่อกลับถึงบ้านแม่ก็จะเล่าเรื่องที่พระเทศน์ให้ลูกฟังอีกเป็นการอบรมลูกไปในตัว สิ่งสำคัญที่พ่อและแม่ตั้งใจให้แก่ลูกทุกคนอย่างดีที่สุดคือการศึกษา หลวงวินิตทันตกรรมเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ที่มีความมานะพยายาม ท่านเป็นเพียงลูกชาวสวนอำเภอลานสกา แต่ก็มุ่งศึกษาหาความรู้ เมื่อเข้ารับราชการก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามสกุลอันเป็นมงคลแก่วงตระกูลว่า ติณสูลานนท์ ส่วนแม่แม้จะไม่เคยเล่าเรียนที่ใดแต่ก็เห็นคุณค่าของการศึกษา อบรมให้ลูกๆประพฤติดีคอยเตือนลูกให้ไปเรียนทันเวลาจนลูกได้รับใบหมั่นเรียนจากโรงเรียนคนละหลายใบ แม้ในยามที่ครอบครัวขัดสนอันเกิดจากผลกระทบทางเศรษฐกิจในช่วงที่รัฐตัดทอนงบประมาณแผ่นดิน พ่อและแม่ก็ยังพยายามให้ลูกๆทั้ง7คนได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่แม้จะต้องใช้เงินที่เก็บออมมาทั้งชีวิตแม้กระทั่งต้องยอมขายบ้านเพื่อรวบรวมเงินสำหรับให้ลูกหลายคนเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพรวมทั้งเด็กชายเปรมซึ่งสอบเข้าเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบได้เช่นเดียวกับพี่ชายอีก2คน หากเปรียบชีวิตเหมือนดั่งต้นไม้ ชีวิตวัยเด็กของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นเสมือนต้นกล้าที่แข็งแรงพร้อมจะงอกงามขึ้นเป็นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้คือการมีแบบอย่างดีงามและซึมซับรับสิ่งดีๆเหล่านั้น มาพัฒนาตน และนี่ก็คือย่างก้าวแรกของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้ตั้งมั่นในสัจจวาจาที่ว่า เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน